คือความ imperfect หรือว่าความไม่เป๊ะของตลาดมันมีแบบ price action มันจะมีความขี้เหร่ของมันอยู่ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าอยากจะตีกรอบราคาให้มันเป๊ะใช่ไหม แล้วเราก็จะตีแบบว่ากรอบ แล้วเราก็ถูกเรียนมาว่าเทรนขาขึ้นมันต้องเป็นแบบนี้ อ่ะ ชันน้อยไปเนาะ เทรนขาขึ้นมันจะต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เบรก แล้วก็ retest แล้วก็ขึ้นไปเบรก แล้วก็ retest อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบางทีจะลงมาตรงนี้ขึ้นไป หรือว่ามันจะมีความแบบเรื่องแท่งเทียนอย่างเงี้ย แท่งเทียนกลับตัวจะต้องมีลักษณะแบบนี้ หรือว่าจะต้องเป็นแท่งกินลงมาแบบนี้ หรือว่าจะเป็นแบบในทุกเทคนิคอะไรอย่างเงี้ย คนเรามักจะพยายามหาความแบบ perfect ของตลาดโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัว แต่ว่าพอเราเนี่ยพอพูดปุ๊บทุกคนก็จะแบบเออจริงด้วย เรากำลังพยายามจะหาความแบบ perfect ความเป๊ะตามอะไร เดี๋ยวเราไปดูกราฟจริงกัน สมมติว่าตอนเนี้ยเราเปิดกราฟมาใช่ป่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าทุกเครื่องมือมันจะมีความแบบกวนประสาทเรา <laughs> นึกออกใช่ป่ะ อ่ะ สมมติว่าเป็นอันนี้ละกัน time frame day ถึงจะเห็นเนาะ เนี่ยเราก็จะมีความแบบตอนแรกอะเราตีกรอบราคามาแบบนี้ใช่ป่ะ อ่ะ เราตีกรอบราคามาแบบเนี้ย นี่สิ <laughs> มันต้องเป็นนี้ แล้วก็นี้ก็ทำอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็พอเรา เอ้ย มันเริ่มเปลี่ยนแล้ว เราเริ่มตีขึ้นมาอย่างนี้ อีกข้างล่างไม่มาด้วย พอเรากะว่าแบบ อุ๊ย มันต้อง นี่ คนที่ตามหลักการเป๊ะๆจะเป็นแบบนี้ จะต้องตัดครึ่งเป๊ะ 50% แล้วก็รอลงมาที่ discount zone ใช่ไหม ข้างบน premium แล้วก็รอว่าแบบ อุ๊ย ข้างล่างมีโซนมีอะไรบ้าง อันนี้ใช่ไหม แล้วก็ต้องรอว่าราคาจะต้องย่อลงมาถึงนี่ แล้วก็ขึ้นไปสรุปมาไง มาแค่นี้ <laughs> เออ มาแค่นี้ อ้าว ทีนี้เราจะทำยังไงดีล่ะ เพื่อน <laughs> มันไม่ลงมาให้อ่ะ ก็อดใช่ป่ะ อ่ะ เคสถัดไป บางทีราคาอาจจะทำท่าทางแบบนี้อีก เราก็เลยมองว่า เอ้ย มันเป็นแบบ break retest หรือเปล่า เราก็ตีแนวรับไว้ตรงนี้ใช่ป่ะ นี่ โซนเนี้ย เราก็ตีไว้เป็นโซน สรุปราคาก็ลงมา test test พอจะลงมาอีกทีนึงปุ๊บ เอ้า มันลงเลยไปนู่น นี่ มาดูตรงนี้ ตรงนี้ เห็นป่ะ มันจะมีเนี่ยแหละความไม่ perfect ของตลาดอ่ะ มันไม่ใช่ว่าจะต้องลงมาตรงนี้แล้วกลับตัวขึ้นไปอ่ะ แล้วการที่มันทะลุโซนลงไป มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะกลับตัวลงไปข้างล่างเหมือนกัน แต่มันดันลงไปกลับตัวแบบลงไปตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย price action ดูเห็นไหม low 2 low นี้มันยังแบบมีความไม่เท่ากันเลย ตรงแถวๆเนี้ย เออ แต่ถ้าเราไปดูรายละเอียดเราจะเห็นว่ามันเป็นการทำ liquidity นั่นแหละนะครับ แต่ว่าเราง่ายๆเลย ถ้าเรารู้สึกว่าบางทีเรา apply smc เข้ามาใช้แล้วรู้สึกว่าโหบางทีเนี่ยมันแกว่งลงมาตรงเนี้ยเราก็มองไม่เห็นอะไรใช่ปะเพราะว่าตรงนี้มันดูแบบยึกๆยักๆดูไม่ออก แต่ว่าให้เรามองไว้ว่าโซนที่มันราคามันเคย react อะครับ ค่ะจะบอกจะสอนมุมมองสอนวิธีคิดนะไม่ได้แบบให้ท่องจำหรือบอกเทคนิคให้ทำตามแต่ให้เข้าใจว่าตรงบริเวณที่มันเคยเกิด react เกิด price action หรือว่าเกิดพฤติกรรมราคาเข้ามา react กับแนวโซนต่างๆโซนราคานั้นๆเนี่ยเรามองว่าเป็นให้ใช้คำว่าแถวๆนั้นทุกคนพูดตาม แถวๆนั้นให้มองว่าแถวๆนั้นแหละมันอาจจะมี price action หรือว่าอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมแล้วทีนี้ใน time frame เล็กๆเองเราเห็นไหมว่าราคามันจะวิ่งสลับสีกันเนี่ยเขียวแดงเขียวแดงเขียวแดงเขียว แดงเขียวเห็นยังแดงเนี่ยอันนี้คือสวิงเล็กของ time frame ที่เล็กกว่าเราก็เริ่มเห็นตั้งแต่เอาจริงๆเริ่มเห็นตั้งแต่ wave นี้แล้วแหละว่าแรงซื้อทำไมมันมาเยอะขนาดนั้นวะแสดงว่าเนี่ยเบรกอันนี้ด้วยเบรกอันนี้ด้วย แสดงว่าเริ่มมีการแบบเปลี่ยนทิศทางแล้วแสดงว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นแบบการลงไป test เฉยๆไม่ได้จะเบรกกลับลงไปเราก็มองว่าราคาอาจจะย่อแค่นี้ก็ได้เราก็อย่าลืมหลักว่าเราอยู่ในเทรนขาขึ้นใช่ไหมล่ะราคาพุ่งขึ้นมาขนาดนี้แล้วเนี่ยจุดเปลี่ยนเทรนคือตั้งแต่ตรงนี้แหละที่ราคาเริ่มมีการลงแล้วก็เปลี่ยนเป็นขึ้นเราก็มองแล้วว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยมันก็น่าจะเป็นแรงซื้อที่มีแรงมากกว่าเพราะฉะนั้นตรงจุดที่ราคาจะเริ่มมีการกลับตัวขึ้นกลับตัวขึ้นกลับตัวขึ้นเนี่ยหรือลงมาแล้วจะเตรียมกลับตัวขึ้นอะไรแบบนี้เราก็จะมองว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่น่าจะซื้อมากกว่านะครับอันนี้ไม่ต้องสนใจนะว่าเป็น time frame อะไรทุก time frame เป็นหน้าตาเหมือนกันนะครับอย่าลืมไปดูเรื่อง fractal นะใครที่เพิ่งมาใหม่นะครับอ่ะพอเข้าใจมุมมองมากขึ้นเนาะจะค่อยๆจะบอกให้เราอะ รู้จักแบบการเขาเรียกว่า flexible อะ flexibility ก็คือการ แปลว่าอะไรเดีย <laughs> เรียกว่าการมีมุมมองที่ยืดหยุ่นได้ ทำให้มุมมองของเรามันยืดหยุ่นได้นะครับมันจะช่วยแก้ปัญหาว่าเราจะรอแต่ราคามันลงมาตรงโซนนี้ต้องราคานี้เท่านั้นถึงจะเป็นแนวรับแล้วพอราคามันเบรกเส้นนี้ลงไปได้เราก็มองว่าราคา breakout พอ breakout ปุ๊บเป็นไงเรา buy ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วเราอาจจะมี buy หรือว่ามีสัญญาณกลับตัวใน time frame เล็กๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็โดน stop loss พอโดน stop loss ปุ๊บอุ้ยมันเบรกแล้วก็เป็นแท่งแดงชัดเจนเปิดกลับขึ้นมาดูบน time frame day อ้าวกด sell ตามsell ตามอีกเพราะคิดว่ามัน breakout พอ sell ลงไปบวกยังไม่ทันไรวิ่งกลับมาติดลบอีกแล้วก็โดน SL อีก อะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยพอโดนตรงเนี้ยหลายคนนะครับโดยเฉพาะเทรดเดอร์มือใหม่เนี่ยถ้าโดน SL ครั้งแรกจะเริ่มหัวเสียนิดนึงถ้าโดน2กันแค่2ครั้งติดกันเนี่ยก็หัวเสียแล้วใช่ปะทีนี้เราไม่ได้เทรดด้วยเหตุผล reason rational แล้ว <laughs> เราจะเทรดด้วย emotional แล้วก็คือเรา sell แล้วมันแบบโอ๊ย buy ก็โดน SL พอลงไปจะ sell ตามมันวิ่งวกกลับขึ้นมา SL อีกทีนี้ฟาดและอยากจะเอาคืนไง ตรงเนี้ยไม่มองแล้วไม่มองอะไรทั้งนั้นเลยคิดว่ายังไงจะเอาเงินคืน ถูกต้องไหมพอแท่งเขียวขึ้นมาเต็มแท่งฉัน buy ตามตรงนี้นะครับ buy เสร็จมันแดงลงมา cut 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 sell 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 ข้างล่างอีกมันรูดไส้กลับขึ้นมาอีกไปเรื่อยๆนะครับทีนี้แบบยิ่ง sell ยิ่ง sell โมโหกด sell เต็มเลย ราคาพุ่งขึ้นไปนู่น แล้วก็ไปพอร์ตแตกข้างบนเบรกตรงนี้ พอเบรกปุ๊บอ่ะมันเข้ามาด้วยไม่มีเหตุผลนะเนาะไปปรึกษาใครก็ไม่มีใครช่วยได้ อาจจะไปเจอบางคนที่บอกก็บอกแต่มุมมองของตัวเองมา ไม่ได้บอกวิธีแก้ปัญหาที่ต้นตอ ก็เลยกลายเป็นว่า ต้องมานั่งลุ้นว่า อุ๊ย มันจะเบรกไหมคะโค้ชตรงเนี้ยมันจะต้านอยู่ไหม มันจะขึ้นต่อถึงไหน มันจะลงหรือยังมันเนี่ยแหละ ปัญหาพวกเนี้ย พอเข้าใจที่มายังมันโยงมาถึงตรงนี้ทั้งหมดเลย เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้มีความยืดหยุ่นในการในมุมมองของเราในการเทรดในการดูราคาเนาะในการอ่านพฤติกรรมราคา เพราะฉะนั้นมันไม่เป๊ะนะครับ ตลาดอ่ะมันไม่มีความ perfect ของมันเลย ซึ่งบางทีเราก็ต้องยอมบ้าง แล้วก็เรียนรู้กับมันว่าเป็นประสบการณ์ว่าแบบเนี้ยเราดูแบบเป็นโซนหรือว่าตรงเนี้ยเราเห็นไหมที่มันเบรกชัดๆตรงเนี้ย แล้วราคาก็ไม่ลงกลับมา test เลย <laughs> มาแค่เนี้ย ก็มันจะลงแค่เนี้ย มันจะใครจะทำไมตาม ไอ้ตามอะไรล่ะตลาดมันก็เป็นแบบนี้แหละ มันก็อยากจะลงแค่เนี้ย ตรงนี้ไม่เอา ไม่อยากได้ละไม่มีใครอยากได้ราคาตรงข้างล่าง เขาก็ไม่มา ก็แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าเขาก็บอกมาแล้วว่าตรงเนี้ยเด้ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ลงมาอีกทีหนึ่งอ่ะมันมี reaction เห็นไหมมันมี volume เยอะเนี่ยแท่งยาวอย่างเงี้ย เราก็มองแล้วว่าอุ้ยมี volume เยอะนะเนี่ยน่าจะมีการ manipulation หรือว่ามีการปั่นราคาเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็โอ้ตรง manipulation เนี้ยก็ส่งราคาแบบไปเบรกตรงนู้นซะด้วยบางคนก็มองว่าตรงนี้มันจะเป็นแบบฐานที่ราคาจะต้องลงมาแล้วก็ขึ้นไปอะไรเงี้ย ปรากฏว่า เอ้า ก็ไปแบบคลาสสิกเลย break retest ธรรมดา แล้ว retest แบบไม่เป๊ะด้วย เห็นปะไม่ได้เป็นแนวระนาบนะครับ โอเคเนาะ อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างที่พอดีเปิดกราฟมาวันเสาร์อาทิตย์วางแผนอยู่ แล้วก็เลยเห็นตัวอย่างนี้เลยเอามาแชร์ให้ฟังเพื่อให้เราอ่ะจะได้มีมุมมองที่มัน flexible มากขึ้นนะครับ เราจะได้ไม่รู้สึกว่าพยายามทำตามแบบกฎเกณฑ์หรือว่าทฤษฎีอะไรที่มันเป๊ะมากเกินไป เพราะตลาดอ่ะมันซื้อขายด้วยอารมณ์ถูกไหมครับเนี่ยเราก็ดูไปเลยว่าสมมุติว่าเราจะเทรดในรายวันเนี้ยครับ เราเปิดมาแล้วเรารู้แล้วว่าโมเมนตัมมันเป็นยังไง โมเมนตัมมันเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่เป็นupward movement เนี่ย เป็นโมเมนตัมแรงซื้อตรงเนี้ย ถึงจะมองคลื่นไม่ค่อยจะออกสักเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวลากตามคลื่นสักหน่อยแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะใช่ไหมปึ๊บจนมากระทั่งมาถึงตรงเนี้ยที่ราคาเริ่มมาทำแบบนี้แล้วเราเริ่ม หั่นแล้วว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็น upward ตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของ downward movement ถูกไหมครับ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะลงไปถึงไหน แต่เราก็ต้องรู้ว่าเทรนหลักมันคืออะไร เมื่อกี้เราดูข้างบนแล้วมันเป็นขาขึ้นใหญ่ใช่ไหมใน time frame 4 กับ daily อย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ชัวร์ตรงเนี้ย ถ้าเราไม่ได้เก็บสั้นขนาดในรอบวันหรือว่าอะไรพวกเนี้ย เราอาจจะต้องรอถูกปะเราต้องรอให้ราคามันเริ่มทำท่าแบบอะไรประมาณนี้ก่อน เริ่มที่จะโค้งกลับขึ้นไปเนี่ย แล้วเราค่อยกะระยะที่เราจะเข้าซื้อ แต่ถ้าเราเล่นแบบจบภายในไม่กี่ชั่วโมง หรือว่าจบภายในแบบ ในรอบลอนดอนรอบนิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เริ่มที่จะเทรดใน downward movement ตรงนี้ใช่ไหม เราก็อาจจะลงไปดู time frame เล็กลงกว่านี้ก็ได้เพื่อหาจุดที่มัน เป็นจุดที่เราจะเทรดได้ใช่ปะเนี่ย อย่างเช่นตรงเนี้ยถ้าราคาเบรกลงไปตรงนี้ได้เนี่ย ถ้าตุบลงไปตรงนี้ได้เนี่ย เราก็มองแล้วว่ามันขึ้นมาเนี่ย เราอาจจะหาจังหวะ sell อีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราดูแล้วดูทรงแล้วแบบเฮ้ยมันยังเบรกไม่ได้เลย ยังไปได้แค่ไม่ไกลจิ้มลงไปนิดเดียว แสดงว่าตรงนี้เรายังไม่ชัวร์ ถ้ามันกลับขึ้นมาเนี่ย เราอาจจะยังไม่กล้าที่จะ sell ก็ได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันเบรกลงไปแล้วเอออย่างน้อยได้รู้ว่าโมเมนตัมแรงขายเนี่ยมันเริ่มมามากขึ้นแล้ว เราก็ค่อยวางแผนเข้าได้นะครับ เราก็ไม่ต้องกลัวหรอกว่า ตรงนี้มีแนวรับมีแนว <laughs> อะไรเต็มไปหมดเลย ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าโมเมนตัมอ่ะมันก็จะไปของมันนะครับ ถ้ามันหยุดเดี๋ยวมันก็หยุดเองแหละ มันหยุดแล้วเราไปเข้าตอนที่มันจะหยุดพอดีอ่ะ ดวงคนมันจะโดนอ่ะ <laughs> มันก็ต้องยอมใช่ป่ะเออแต่ว่าไม่หรอกเราก็เทรดตามโมเมนตัมมันก็มีโอกาสมากกว่าครับโมเมนตัมมันก็คือเทรนเล็กที่เกิดขึ้นตรงนี้นี่แหละเทรนเล็กที่เกิดขึ้นตรงนี้ แต่ว่าเราก็แบ่งโซนให้ได้เนาะว่าตรงไหนที่มันน่าจะเป็นราคาดีหน่อยในโมเมนตัมนั้นเราอย่างน้อยเราจะได้เปรียบ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำกำไรได้สักคำนึงอะไรอย่างเงี้ย โอเคเนาะก็น่าจะได้เข้าใจมุมมอง แล้วก็เห็นความขี้เหร่ของ price action มากขึ้น ถามว่าในเครื่องมือที่เป็นแบบให้ เป๊ะๆเลยอย่างเช่นแบบ Fibonacci หรือว่าพวกอะไรที่เป็นไม้บรรทัดวัด หรือว่าก็มีตัวเลขมีอะไรอย่างนั้นน่ะมันก็ตามราคาอยู่ดี บางทีราคาก็ทะลุมันอย่างเช่นแบบ Fibo 50อย่างเงี้ยบางทีมันก็ลงไป 50 แต่ไม่ถึง 61 มันกลับตัวขึ้นแบบนี้มันก็มีเหมือนกันนะครับ เราต้องอ่านราคาณตอนนั้นให้ออก เราต้องดูภาพกว้างของราคาให้เป็นนะครับ เราต้องดู big picture ให้เป็นนะครับอ่ะ เราต้องดู big picture แล้วก็ เข้าใจใน detail ก็คือรายละเอียดของมัน เราต้องบวกกัน big picture บวก detail เราต้องดูให้เป็นทั้ง 2 มุมมองนะครับ แล้วเราจะมองทะลุเรื่องของคำว่า time frame เรื่องของ อะไรต่างๆ ไปเห็นแต่ราคาอย่างเดียวนะครับ ลองฝึกมุมมองตรงนี้กันดูนะครับ ถ้าใครมีคำถามก็เข้ามาถามกันในกลุ่มไลน์ได้นะครับ โอเค แชร์ไว้ให้ฟังเท่านี้ก่อน